มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปรากฏการณ์สุดมหัศจรรย์ ปรากฏการณ์หมวกเมฆ บนดอยหลวงเชียงดาว กลายเป็นอีกหนึ่งภาพที่สร้างความตื่นตาตื่นใจ ให้กับผู้ที่พบเห็นแล้วก็ชาวโซเชียล เป็นจำนวนมากนะคะ ทางเพจ All Day Coffee เชียงดาว ได้โพสต์ภาพปรากฏการณ์ธรรมชาติ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์หมวกเมฆนะคะ ที่เกิดขึ้นปกคลุมอย่างสวยงามบนยอดภูเขา โดยทางเพจนะคะได้โพสต์ภาพดังกล่าวพร้อมข้อความระบุเอาไว้ว่า เมฆหมวกปกคลุมดอยหลวงเชียงดาวเมื่อวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมา มุมถ่ายภาพจากร้าน All Day Coffee ตอนเช้าๆ อยากมานั่งมองภูเขาสวยๆ มานั่งจิบกาแฟที่ร้านได้นะ ร้านเปิดเวลา 7 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เป็นภาพที่สวยงามจริงๆนะคะ ปรากฏการณ์แบบนี้หาดูได้ยากเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ